เอา เอา โอ้ยเมื่อย
ยัง
หมู่ข่อยละขอความมา ขอความมา อ่าเซิน เซินข่อยกับเจ้าไปงานดอง
มื้อไหนล่ะ
มื้อแลงนี่แล้ว
เอาคือสิพร้อมกันแท้สิไปได้บ่ติดงานทั้งนึงอยู่
เอาพร้อมกันกับไผล่ะเฒ่า โอ้โอ้โอ้เนาะงานบุญเขาเจ้าอุ้ยข่อยลืม
ไปได้บ่เนาะ
แล้วจังได๋ล่ะบาดที่เนี่ย อืม
คือบ่มีซองมาล่วงหน้าแหน่จะได้รู้จัก
เขาบ่มีซองมาอีหลีล่ะบ่มีซองมาให้เฮาเลยนั่งมาเนี่ย อือ บ่มีซองมาให้อีหลีล่ะเฒ่า เฮ็ดจังไดล่ะมาเบิ่งดูนี่เซิน
โอ้ย มันก็บ่ได้
เซินข่อยกับเจ้าเลยเด้นี่
บ่ได้ไปแล้วเนาะ
พร้อมครอบครัวเลยเด้เนี่ย อืมเฮ็ดจังไดล่ะเหอ เฮ็ดจังไดเฮาสิซอยเขาเท่าใดล่ะเฒ่า จังสิสมมาพาควร
สี่ร้อย สี่ร้อยห้าร้อยจะบ่พอฟังอยู่บ่
สี่ร้อยห้าร้อยบ่
บ่น่าเกลียดดอก
สี่ร้อยห้าร้อยแม่นบ่ โอ้ อืมสี่ร้อยห้าร้อยติ
มามาเอาเงินมา
ฮะ
เอาเงินมา
เอาเงิน
ห้าร้อย
ห้าร้อยแม่นบ่ หนึ่งสองสามสี่ห้าเอาห้าร้อย
เอ้ยหนึ่งสองสามสี่ห้า เอาห้าร้อย มันส่งมาทางไหน ขอความ
ขอความ
เอาละส่งห้าร้อยขึ้นไปเพิ่น บ่ได้ไปเด้
ส่งหาเลยไปซอยงานเพิ่นทางขอความ
นั่นละ
ถ่ายรูปแล้วเรียบร้อย
เอาเพิ่นส่งมาทางไหนก็ส่งกลับมาทางนั้นละ
แบบนี้ก็ได้หวะ
เอาก็ได้ตัวเนาะส่งมาทางสี่เพิ่นเล่าทางนี้เฮาก็ซอยทางนี้
ว้าย เอาแบบนี้เลยป่ะเท้า
เอาสิละ
ถูกต้องแล้วแม่นบ่ อือแม่นบ่เนาะบาทเนี่ย อือ
ส่งไปส่งไป
อือส่งแล้วเรียบร้อย
นั่นละ บ่ขี้ไล่ดอกซอยตั้งห้าร้อยเนาะคุณ ชัดเจ๋วเลยคุณ เอา เฮ้ยเอาเมียน
เมียนเลยบ่เนี่ย
เห็นเลยแล้วแล้วเด้
ซอยงานแล้วเรียบร้อย
ซอยแล้วเด้
เออแม่นมันแม่นอยู่นี่เนาะเฒ่า
เอากับแม่นเลยเนาะ
ถูกต้องแล้วแม่นบ่เนี่ย
แม่นแม่น
โอ้สำบายใจแล้วสั่นสำบายใจแล้วโอ้
แล้วไปงานหนึงเหรอ
เออเอาสั่นก็ไปอาบน้ำเตรียมตัวไปงานบุญกันเด้อสั่น
ไปไป
อันนี้มันมีซองมาฮอดแม่นบ่
เออมีซ่องก็ใส่ซ่อง
เออเฮาก็สิใส่ซองแม่นบ่โอเคสั่นก็ไปอาบน้ำก่อนเฒ่าก็ไปอาบน้ำก่อน
ไปไป ว้าย เรามาทางข้อความก็ส่งกลับไปทางข้อความก็ถูกต้องแล้ว ให้ซองมาก็สิใส่ซองกลับไป เรามาทางนี้ก็ให้คืนไปทางนี้ละถูกแล้วล่ะบ่เป็นหยังดอก